คู่จิ้นสู่คู่จริง แอนอรดี บอยศิริชัย เผยข่าวดีเตรียมเข้าพิธีวิวาห์แล้ว สำหรับคู่รักนักร้องหมอลำแอนอรดีและบอยศิริชัย ที่เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นมีชื่อเสียงอย่างมากในวงการหมอลำ และทั้งคู่คือคู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริงในวันนี้ แถมยังขยันโชว์หวานออกสื่อให้แฟนๆอิจฉาอีกด้วย ล่าสุดทางด้านแอนอรดีบอยศิริชัยประกาศข่าวดีเตรียมแต่งงานแล้ว โดยทางด้านแอนอรดี ได้ออกมาบอกข่าวดีผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่า เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Welcome to Wedding and Boy ขอเรียนเชิญร่วมงานแต่งงานของเราสองคนอ ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้เรียนเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีและเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเรา ในวันเสาร์ที่วันที่ 29 เมษายน 2566 ณ หอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ต้องขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตนเอง และขอใช้พื้นที่โซเชียลเป็นสื่อกลางแทนคำเชิญด้วยนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันจำนวนมาก